กิจกรรมทางพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งที่พึงปฏิบัตินะคะก็คือเรื่องของการทำสมาธินั่นเองนะคะซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลได้เปิดหลักสูตรค่ะสอนสมาธินะคะโดยมุ่งหวังผลิตครูสมาธิที่เป็นฆราวาสเนื้อหาหลักสูตรก็เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะแล้วก็ให้วัดศรีรัตนธรรมารามจังหวัดสมุทรปราการนั้นเป็นศูนย์กลางปฏิบัติธรรมสมาธินะคะติดตามรายงานจากคุณวนิดานาคีสังค่ะ
พุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนทั่วประเทศเข้าเรียนหลักสูตรสมาธิขั้นสูงของสถาบันพลังจิตตานุภาพได้รับความเมตตาสอนโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลถ่ายทอดสดจากวัดศรีรัตนธรรมารามไปยังสาขาอื่นพร้อมกันทั่วประเทศ อดีตข้าราชการท่านนี้บอกว่าได้ศึกษาสมาธิและปฏิบัติต่อเนื่องอย่างจริงจังมา3 ปีเรียนรู้การสะสมพลังจิตเพื่อรักษาสุขภาพใจเช่นเดียวกับแอร์โฮสเตสที่บอกว่าการเรียนสมาธิทำให้มีพลังใจสำหรับดำเนินชีวิตและเกิดปัญญาในการแก้ปัญหามากขึ้น
หลังจากที่ปฏิบัติต่อเนื่องมารู้สึกว่าคือทุกอย่างในชีวิตเนี่ย ได้เวลาในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันเหมือนกับมีสติมีอย่างที่ท่านบอกว่ามีความรับผิดชอบสูงขึ้นมันมีกำลังใจในการที่สามารถดำเนินชีวิตปฏิบัติงาน
ตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สงบมากขึ้น เรารู้จักปล่อยวางมากขึ้น นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า ทำให้จิตใจเราเนี่ยมันรู้สึกคิดดีอะไรดีมากกว่าเขา
หลวงพ่อวิริยังคิดค้นหลักสูตรตำราสมาธิเต็มรูปแบบที่เรียนจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาธุระแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หลักสูตรใช้เวลาเรียนวันละ2 ชั่วโมง ชั่วโมงแรกเรียนภาคทฤษฎีและถามตอบจากนั้นเรียนภาคปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิมุ่งผลิตครูสมาธิที่เป็นฆราวาสเน้นหลักสูตรเข้ากับยุคสมัยย่นระยะเวลาและเข้าใจง่าย
แต่ก่อนทำสมาธิถ้าคนต้องการ อยากจะเป็นครูสอนสมาธินี่ ต้องใช้เวลาถึง20 ปีกว่า แต่เวลานี้หลวงพ่อมีวิธีการ ไปในทางที่ลัด ก็ทำ เพียง6 เดือนเท่านั้น ก็สามารถเป็นครูสมาธิได้
หลวงพ่อวิริยังได้สร้างวัดศรีรัตนธรรมารามให้เป็นสถานที่ปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมและปฏิเวธธรรมเน้นแนวทางที่ถูกต้องพอเหมาะพอดีมุ่งหวังรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาศีลสมาธิและปัญญาอันเป็นการดำรงไว้ซึ่งศาสนาสืบไป